น้องสวยจังเลย
ยาเพิ่นให้อยากตัดอัน เพิ่นอันนี้ผมอันนี้นั่นพ่อแม่ก็สิหายอยู่บ่เพิ่นว่าเว้านำลูก เขาก็ว่ามื้ออื่นจะบ่ต้องมาเด้อเขาก็ว่าโลดแล้ว
ดูนั่ง นั่งบักบอนโอ้ยหงายหลังได้เฮ้ยนั่งบักบอนน่ะ
คนกู เห็นหุ่งน่ะกูตัดให้ก็จะหึงแล้วว่ะ
ริวมันหงายหลังตีนอกพื้นเลยนะ
บ่ขายแล้ว
สบายแล้วมึงเนาะ
อีนางนั่น นางเก้าอี้มันแค่เก้าอี้ตู้นี้ปะ
เบิ่งแหน่เตะไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ
กระโพดเนาะสูขี้ลายคักขี้ลายแน่
ขนาดตัดเธอเล็กมันยังให้ตัดอยู่
นั่น
มันได้จักโลแล้วหั่นนะ
ก้มลงนิดนึงลูกมึงจักกลมบ่นอลูกกู
ก้มหัวลงค่ะ
กินแซ่บนอนหลับก็คือมันลูกกินอยู่บ่
บ่จักดอก
กิน
มันยังหน่วยอยู่
มือตามาแต่มัมมัม
โอ้ ก็คือ
สวยมากเล
หวย
ย
ก็ก่อนนอนก็สองขวด
ก้มลงก้มลงก้มลง
บัด6 ทุ่มกินตี 3กิน
อันกินดีนะเบิ่งเอาเบิ่งตัวมันจ้ะ
จ้า
อีนี่แหละ
จ้า
ตาย
เมื่อกี้ข้างเขา
จ้
สวย
ลูกกินเลยนี่
า
โอ้ยบ่ขาดจังเม็ดกูตะข้องตะกูตีงบ่ได้กินนมกูบ่หลับ อันตีงบ่ได้กินนมนี่คือกูบ่หลับเลย
โอ้
มันน้ำลายไหลจวกๆเลย
กูสตีงอยู่หั่น มันเหี่ยวออกมันหิว
เออ
น้ำตาลก้มหัวลงเลย
เข้าก็กินดีบ่
กิน
บอกให้มันกลมลงไงลูกก้มลงนิดนึงค่ะก้ม
กินกับหยังล่ะนี่
กินเบิดหมูกินหยังกินเบิด
ลงนิดนึงค่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะเอาอย่าจับอย่าจับ
กินผู้เดียวอีกบ่ให้เขาป้อน
อย่าจับ
เออไม่เป็นไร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 เออไม่เป็นไรนะคะ
เป็นหยังไง
ไม่เป็นไรนะคะเอ้ยสวยจังเลยเอ้ยสวยจังเล
นี่งามเล็กหน่อยตาผมบอก
เอาลิปสติกด้วยเอาลิปสติกมาน้องทาด้วยเร็วลิปสติกมาทาด้วย
ย เอามือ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 ออกมาทางนี้ เอามือออกมาทางนี้
เออ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแป้งมาทาด้วย แล้วสวยแล้วทาแป้ง
ไอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลย
โอ้คือ
เอา
ตาล
งามแท้
ลิปสติกมา
สวยจัง
บานนี่
ทาด้วยเดี๋ยวมีลิปสติกด้วยนะ
เลย
คืองามแท้บาน
เออมีลิปด้วยนะคะ ทาลิปด้วยนะคะ
เนาะมันก็เปลี่ยนเด็กน้อย
เออมีลิปด้วยนะคะโอ้ยสวยจังเลยค่ะ
โอ้ยทาแป้งด้วย
สวยจังเลย
เด็กน้อยซ้ำนี่อย่าจงผมยาวมันเฮารักษามัน
โอเค ใครโกบตัดเลย
เล่น มันเล่น
เออ
เด็กน้อยน่ะ
เขาตัดเดี๋ยวมันจะยาว
ไหนคะ
ร้านเจ้าเป้า
ไหนคะ ว้ายสวยจัง